สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พระธรรมเลวีนิติบทที่ 8 9 10 และพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 31 ถึง 46 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม เลวีนิติบทที่ 8 พิธีสถาปนาพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงนำอาโรนและบรรดาบุตรของเขามาพร้อมกับเสื้อตำแหน่งน้ำมันเจิมโคซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปแกะผู้2ตัวและขนมปังไร้เชื้อตะกร้าหนึ่งและจงเรียกชุมนุมชนทั้งหมดให้ประชุมกันที่ประตูเต็นท์นัดพบโมเสสก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาแก่ท่านชุมนุมชนก็ถูกเรียกให้ประชุมกันที่ประตูเต็นท์นัดพบโมเสสกล่าวกับชุมนุมชนว่าต่อไปนี้เป็นสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาให้ทำโมเสสก็นำอาโรนและบุตรทั้งหลายของเขามาชำระกายด้วยน้ำและสวมเสื้อให้คาดผ้าคาดเอวให้สวมเสื้อคลุมให้และสวมเอโฟดให้เขาเอาผ้าคาดเอวของเอโฟดที่ทออย่างวิจิตรคาดไว้ที่เอวให้ผูกเอโฟดให้ติดเขาไว้แล้วโมเสสสวมทับทรวงให้อาโรนและใส่อูริมกับทูมิมไว้ในทับทรวงนั้นโพกผ้ามาลาบนศีรษะและคาดแผ่นทองคำเป็นมงกุฎบริสุทธิ์ที่พาดมาลาด้านหน้าดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้โมเสสนำน้ำมันเจิมมาเจิมพลับพลาและทุกสิ่งที่อยู่ในนั้นชำระให้บริสุทธิ์ท่านเอาน้ำมันเจิมประพรมบนแท่นบูชา7ครั้งเจิมแท่นและเจิมภาชนะประจำแท่นทั้งหมดเจิมขันและพานรองขันเพื่อชำระให้บริสุทธิ์ท่านเทน้ำมันเจิมบางส่วนลงบนศีรษะของอาโรนและเจิมเขาไว้เพื่อชำระให้บริสุทธิ์แล้วและโมเสสนำบรรดาบุตรของอาโรนเข้ามาสวมเสื้อแล้วคาดผ้าคาดเอวให้และสวมผ้าโพกศีรษะให้ดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้แล้วท่านก็นำโคเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปเข้ามาอาโรนและบุตรทั้งหลายของเขาก็เอามือของตนวางบนหัวโคที่เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปนั้นโมเสสก็ฆ่าโคตัวนั้นเสียเอานิ้วจุ่มเลือดไปจุ่มเชิงงอนทุกด้านของแท่นชำระแท่นให้บริสุทธิ์และเลือดเทเลือดที่ฐานของแท่นถวายแท่นไว้เป็นของถวายบริสุทธิ์เพื่อลบมลทินของแท่นนั้นท่านนำไขมันที่อยู่กับเครื่องในและไขของตับไตสองไตพร้อมกับไข มันมาแล้วโมเสสก็เผาสิ่งเหล่านี้เสียบนแท่น แต่โคหนังโคกับเนื้อและมูลของมันท่านเผาเสียด้วยไฟภายนอกค่ายดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้ท่านนำแกะตัวผู้ซึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวมาอาโรนกับบุตรทั้งหลายของเขาเอามือของตนวางบนหัวแกะผู้ตัวนั้นโมเสส ฆ่าแกะนั้นเอาเลือดประพรมที่แท่นบูชาทุกและทุกด้านของแท่นเมื่อสับแกะเป็นท่อนๆแล้วโมเสสก็เผาพร้อมกับหัวและไขมันเมื่อเอาน้ำมันน้ำล้างเครื่องในและขาแกะแล้วโมเสสเผาแกะทั้งตัวบนแท่นบูชาเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเป็นกลิ่นที่พอพระทัยเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์ดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมท่านนำแกะอีกผู้อีกตัวหนึ่งมาคือแกะตัวที่เป็นเครื่องสถาปนาอาโรนและบุตรทั้งหลายของเขาเอามือของตนวางบนหัวแกะตัวผู้นั้นโมเสสฆ่าแกะนั้นเอาเลือดเจิมปลายหูข้างขวานิ้วหัวแม่มือข้างขวาและที่หัวแม่มือเท้าขวาของอาโรนและนำบุตรทั้งหลายของอาโรนเข้ามาโมเสสเอาเลือดเจิมปลายหูข้างขวานิ้ว หัวแม่มือข้างขวานิ้วหัวแม่มือเท้าข้างขวาของพวกเขาโมเสสเอาเลือดประพรมแท่นบูชาและทุกด้านของแท่นแล้วท่านจึงนำไขมันและหางอ้วนใหญ่ไขมันทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องในและไขของตับและไตสองไตกับไขที่อยู่ติดและมันที่ติดอยู่และขาข้างขวาและท่านหยิบขนมปังไร้เชื้อหนึ่งก้อนจากตะกร้าขนมไร้เชื้อซึ่งอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์หยิบขนมปังเคล้าน้ำมันก้อนหนึ่งขนมแผ่นแผ่นหนึ่งวางของเหล่านี้ไว้บนไขมันบนขาข้างขวาท่านนำสิ่งเหล่านี้ไว้ในมือของอาโรนและมือของบุตรทั้งหลายของเขาโบกถวายเป็นเครื่องโบกถวายแด่พระยาเวห์แล้วโมเสสก็นำของเหล่านั้นมาจากมือของเขาทั้งหลายและเผาเสีย บนแท่นบูชาพร้อมกับเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเป็นเครื่องบูชาเพื่อสถาปนาเป็นกลิ่นที่พอพระทัยเป็นเครื่องบูชาโบกถวายแด่พระยาเวห์ส่วนนี้ของแกะเป็นส่วนของโมเสสเพื่อการสถาปนาตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสแล้วโมเสสนำน้ำมันเจิมและเลือดซึ่งอยู่บนแท่นประพรมอาโรนและเสื้อตำแหน่งของเขาประพรมบรรดาบุตรกับเสื้อตำแหน่งของเขาโดยวิธีนี้แหละท่านก็ชำระอาโรนกับเสื้อตำแหน่งของเขาและบุตรทั้งหลายของเขากับเสื้อตำแหน่งของพวกเขาให้บริสุทธิ์โมเสสสั่งอาโรนและบุตรทั้งหลายของเขาว่าจงต้มเนื้อที่ประตูเต็นท์นัดพบและรับประทานเสียที่นั่นกับขนมปังซึ่งอยู่ในตะกร้าเพื่อบูชาเครื่องบูชาเพื่อการสถาปนาดังที่เราบัญชาไว้ให้อาโรนและบุตรทั้งหลายของเขารับประทานเนื้อและขนมปังที่เหลือนั้นท่านจงเผาด้วยไฟห้ามท่านทั้งหลายออกไปนอกประตูเต็นท์นัดพบตลอด7วันจนกว่ากำหนดสถาปนาของท่านจะครบเพราะที่จะสถาปนาท่านนั้นก็กินเวลา7วันสิ่งที่ท่านทำในวันนี้พระยาเวห์ทรงบัญชาให้ทำเพื่อลบมลทินของท่านท่านจงอยู่ที่ประตูเต็นท์นัดพบทั้งกลางวันและกลางคืนตลอด7วันทำภารกิจที่พระยาเวห์ทรงกำชับไว้เพื่อท่านจะไม่ต้องตายเพราะนี่เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับบัญชามาอาโรนกับบุตรทั้งหลายของเขาได้ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาทางโมเสสทุกประการ เลวีนิติบทที่ 9 อาโรนเริ่มทำหน้าที่ปุโรหิตณวันที่ 8 โมเสสก็เรียกอาโรนและบุตรทั้งหลายของเขารวมทั้งพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลท่านกล่าวแก่อาโรนว่าจงนำลูกโคตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปและแกะตัวผู้หนึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวทั้งสองอย่างนี้อย่าให้มีตำหนิจงถวายบูชาแด่พระยาเวห์และกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าจงเอาแพะตัวผู้หนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปลูกโคตัวหนึ่งกับลูกแกะตัวหนึ่งทั้งสองมีอายุ1ปีปราศจากตำหนิเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเอาโคผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องสันติบูชาถวายบูชาแด่พระยาเวห์พร้อมธัญบูชาเคล้าน้ำมันเพราะพระยาเวห์จะทรงปรากฏแก่ท่านในวันนี้เขาทั้งหลายก็นำสิ่งที่โมเสสบัญชานั้นมาอย่างเต็นท์นัดพบและชุมนุมชนทั้งหมดก็เข้ามาใกล้ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์โมเสสกล่าวว่านี่เป็นสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาให้ท่านทั้งหลายทำและพระรัศมีของพระยาเวห์จะปรากฏแก่ท่านทั้งหลายโมเสสจึงสั่งอาโรนว่าจงเข้าไปใกล้แท่นบูชาถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปและเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของท่านเพื่อลบล้างบาปสำหรับตัวท่านและสำหรับประชาชนจงนำเครื่องบูชาถวายบูชาสำหรับประชาชนลบล้างบาปของเขา ทั้งหลายดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาอาโรนจึงเข้าไปที่แท่นบูชาฆ่าลูกโคซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปเพื่อตัวท่านเองบรรดาบุตรของอาโรนก็นำเลือดมาให้ท่านท่านก็เอานิ้วจุ่มเลือดไปเจิมเชิงงอนของแท่นบูชาและเทเลือดลงที่ฐานของแท่นส่วนไขมันและไตจากไขจากตับและเครื่องบูชาลบล้างบาปนั้นท่านเผาเสียบนแท่นดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้ท่านก็เผาเนื้อและหนังเสียด้วยไฟนอกค่ายท่านฆ่าสัตว์ที่เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและบรรดาบุตรของอาโรนก็นำเลือดมาให้ท่านท่านจึงเอาเลือดนั้นประพรมที่แท่นและทุกด้านของแท่นและบรรดาบุตรของอาโรนก็ส่งเครื่องเผาบูชาทั้งตัวให้ท่านทีละท่อนพร้อมกับหัวท่านก็เผาสิ่งเหล่านี้บนแท่นท่านจึงล้างเครื่องในและขาสัตว์เผาบนเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่แท่นบูชาแล้วอาโรนก็นำเครื่องบูชาสำหรับประชาชนมาถวายท่านนำแพะซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปเพื่อประชาชนมาฆ่าเสียเพื่อเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปเหมือนสัตว์ตัวแรกท่านก็ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและถวายตามข้อกำหนดท่านก็ถวายธัญบูชาโดยหยิบมากำมือหนึ่งเผาเสียบนแท่นบูชานอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวประจำเวลาเช้าท่านฆ่าโคผู้และแกะผู้เป็นสารติบูชาสำหรับประชาชนบรรดาบุตรของอาโรนนำเลือดมาให้อาโรนอาโรนก็เอาเลือดประพรมที่แท่นบูชาและทุกด้านของแท่นแต่ไขมันของโคและไขมันของแกะกับหางอันอ้วนใหญ่และไขมันที่หุ้มเครื่องในและไตกับไขของตับเขาทั้งหลายวางไว้บนเนื้ออกและอาโรนก็เผาไขมันเสียบนแท่นส่วนเนื้ออกและขาหน้าเนื้อขาขวานั้นอาโรนโบกถวายแด่พระยาเวห์ดังที่โมเสสบัญชาไว้แล้วอาโรนยกมือขึ้นอวยพรประชาชนและลงมาจากการถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและสารติบูชาโมเสสกับอาโรนจึงเข้ามาในเต็นท์นัดพบเมื่อท่านทั้งสองออกมาก็อวยพรประชาชนและพระรัศมีของพระยาเวห์ก็ปรากฏแก่ประชาชนทั้งหมดเปลวเพลิงจากพระยาเวห์พุ่งออกมาจากเครื่องมาเผาเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและไขมันซึ่งอยู่บนแท่นเมื่อประชาชนทั้งหลายเห็นก็โห่ร้องและซบหน้าลงเลวีนิติบทที่10นาดับและอาบีฮูฝ่ายนาดับกับอาบีฮูบุตรของอาโรนต่างนำกระถางไฟของตนมาเอาไฟใส่ในนั้นใส่เครื่องหอมลงไปเอาไฟที่ต้องห้ามมาเผาถวายบูชาแด่พระยาเวห์ซึ่งพระองค์ไม่ได้ทรงบัญชาให้ทำเช่นนั้นไฟก็พุ่งขึ้นมาจากที่พระยาเวห์ประทับเผาผลาญเขาทั้งสองเขาทั้งสองก็ตายเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์โมเสสจึงบอกอาโรนว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าท่ามกลางผู้ที่อยู่ใกล้เราเราจะสำแดงความบริสุทธิ์ของเราต่อหน้าประชาชนทั้งปวงเราจะต้องได้รับการยกย่องฝ่ายอาโรนก็นิ่งอยู่โมเสสจึงเรียกมิชาเอลและเอลฟาซานบุตรของอุสซีเอลอาของอาโรนบอกพวกเขาว่าจงเข้ามาใกล้หามพี่น้องของเจ้าออกไปนอกค่ายจากหน้าสถานนมัสการพวกเขาก็เข้ามาใกล้หามศพทั้งเสื้อออกไปไว้นอกค่ายตามที่โมเสสสั่งโมเสสกล่าวแก่อาโรนเอเลอาซาและอิธามาบุตรของอาโรนว่าอย่าปล่อยผมห้อยห้ามฉีกเสื้อตำแหน่งของท่านเพื่อท่านจะไม่ต้องตายและเพื่อ พระพิโรธจะไม่ตกเหนือชุมนุมชนแต่พี่น้องของท่านคือวงวานอิสราเอลทั้งหมดจะไว้ทุกข์เนื่องด้วยพระยาเวห์ได้ทรงเผาผลาญก็ได้ห้ามออกนอกประตูเต็นท์นัดพบเพื่อท่านจะไม่ต้องตายเพราะน้ำมันแห่งการเจิมแห่งพระยาเวห์อยู่บนท่านทั้งหลายพวกเขาก็ทำตามคำของโมเสสสิทธิและหน้าที่ของปุโรหิตพระยาเวห์ตรัสกับอาโรนว่าเมื่อตัวเจ้าหรือบุตรของเจ้าเข้าไปในเต็นท์นัดพบห้ามดื่มเหล้าองุ่นหรือสุราเพื่อเจ้าจะไม่ต้องตายทั้งนี้ให้เป็นกฎเกณฑ์ถาวรชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าจงแยกแยะระหว่างของบริสุทธิ์กับของสามัญของที่เป็นมลทินกับของที่ไม่เป็นมลทินและสอนคนอิสราเอลให้รู้กฎเกณฑ์ทั้งหมดเพื่อซึ่งพระยาเวห์ได้ตรัสกับเขาทั้งหลายทางโมเสสโมเสสกล่าวแก่อาโรนเอเลอาซาและอิธามาบุตรของอาโรนที่เหลืออยู่จงเอาธัญบูชาที่เหลือจากการบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์มารับประทานที่ริมแท่นโดยไม่ใส่เชื้อเพราะเป็นของบริสุทธิ์ที่สุดจงรับประทานในวิสุทธิสถานเพราะเป็นส่วนกำหนดของท่านและของบรรดาบุตรของท่านที่ได้มาจากเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์เนื่องจากข้าพเจ้าได้รับพระบัญชามาดังนี้แต่เนื้ออกที่โบกถวายและเนื้อขาที่มอบแล้วนั้นจงรับประทานในที่สะอาดทั้งตัวท่านและบุตรชายบุตรหญิงทั้งหลายของท่านที่อยู่กับท่านก็รับประทานได้เพราะเป็นส่วนกำหนดของท่านและส่วนกำหนดของบุตรทั้งหลายของท่านที่ได้มาจากสารติบูชาของคนอิสราเอลให้พวกเขานำเนื้อขาที่ถวายและเนื้ออกที่โบกถวายมาพร้อมกับไขมันของเครื่องบูชาด้วยไฟเพื่อโบกถวายเป็นเครื่องโบกถวายแด่พระยาเวห์สิ่งเหล่านี้เป็นของท่านและบุตรทั้งหลายของท่านเป็นส่วนกำหนดของท่านเป็นนิจดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้ฝ่ายโมเสสได้พยายามไต่ถามเรื่องแพะซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปและดูเถิดแพะตัวนั้นถูกเผาเสียแล้วท่านจึงโกรธเอเลอาซาและอิธามาบุตรของอาโรนที่เหลืออยู่โดยกล่าวว่าเหตุไฉนท่านจึงไม่รับประทานเครื่องบูชาลบล้างบาปในวิสุทธิสถานในเมื่อเป็นของบริสุทธิ์ที่สุดซึ่งได้ให้ท่านเพื่อท่านจะได้รับแบกรับความผิดของชุมนุมชนเพื่อลบล้างบาปของเขาทั้งหลายต่อหน้าพระยาเวห์ดูเถิดเลือดสัตว์นั้นก็ไม่ได้นำเข้ามายังวิสุทธิสถานถึงห้องชั้นในพวกท่านควรจะรับประทานสิ่งเหล่านี้ในวิสุทธิสถานตามที่ข้าพเจ้าได้บัญชาแล้วนั้นอาโรนจึงกล่าวแก่โมเสสว่าดูเถิดวันนี้เขาได้ถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปและเครื่องเผาบูชาทั้งตัวของเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์แล้วและเหตุการณ์เหล่านี้ก็ตกที่ข้าพเจ้าถ้าวันนี้ข้าพเจ้าได้รับประทานเครื่องบูชาลบล้างบาปจะเป็นที่โปรดปรานเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์หรือเมื่อโมเสสได้ฟังดังนั้นท่านก็พอใจพันธสัญญาใหม่มัทธิวบทที่ 25 จำแนกแกะออกจากแพะ เมื่อบุตรมนุษย์มาด้วยสง่าราศีพร้อมกับทูตสวรรค์ทั้งหมดแล้วท่านจะนั่งลงบนที่บัลลังก์อันสง่างามชนทุกชาติจะมาชุมนุมร่วมกันในเบื้องหน้าและท่านจะแยกพวกเขาออกจากกันดังเช่นผู้เลี้ยงดูฝูงแกะจำแนกแกะออกจากแพะท่านจะจัดให้แกะอยู่ทางขวามือของท่านและแพะอยู่ทางซ้ายมือแล้วกษัตริย์จะกล่าวกับพวกที่อยู่ทางขวามือว่าพวกเจ้าเป็นบรรดาผู้ที่พระบิดาของเราได้ให้พรมารับเอาอาณาจักรซึ่งเตรียมไว้ให้เจ้าตั้งแต่แรกสร้างโลกเถิดเพราะเมื่อครั้งที่เราหิวเจ้าก็ให้เรารับประทานเรากระหายเจ้าก็ให้เราดื่มเราเป็นคนแปลกหน้าแต่เจ้าก็เชิญเราเข้าไป เราเปลือยกายเจ้าก็ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่มเราเจ็บไข้เจ้าก็ดูแลเราเราถูกจำคุกเจ้าก็มาหาเราแล้วบรรดาผู้มีความชอบธรรมจะตอบท่านว่าพระผู้เป็นเจ้าเมื่อไรที่พวกเราเห็นพระองค์หิวก็ให้รับประทานหรือกระหายก็ให้ดื่มเมื่อไรที่พวกเราเห็นพระองค์เป็นคนแปลกหน้าและเชิญพระองค์เข้าไปหรือเปลือยกายก็ให้นุ่งห่มเมื่อไรที่พวกเราเห็นพระองค์เจ็บไข้หรือถูกจำคุกแล้วมาเยี่ยมพระองค์แล้วกษัตริย์จะกล่าวตอบพวกเขาว่าเราขอบอกความจริงกับเจ้าว่าเท่าที่พวกเจ้าได้กระทำต่อผู้ที่ต่ำต้อยคนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ก็เหมือนได้กระทำต่อเราด้วยครั้นแล้วท่านจะกล่าวกับพวกที่อยู่ทางซ้ายมือของท่านด้วยว่าจงไปให้พ้นหน้าเราเจ้าพวกที่ถูกสาปแช่งจงเข้าไปสู่ไฟที่ลุกไหม้ชั่วนิรันดร์ซึ่งได้เตรียมไว้ให้พญามารกับพวกทูตของมันเพราะเมื่อครั้งที่เราหิวเจ้าไม่ได้ให้อะไรเรารับประทานเรากระหายเจ้าไม่ให้อะไรเราดื่มเราเป็นคนแปลกหน้าเจ้าไม่ได้เชิญเราเข้าไปเราเปลือยกายเจ้าไม่ได้ให้เสื้อเรานุ่งเราเจ็บไข้และถูกจำคุกเจ้าก็ไม่ได้ดูดำดูดีแล้วพวกเขาจะตอบด้วยว่าพระผู้เป็นเจ้าเมื่อไรที่พวกเราเห็นพระองค์หิวหรือกระหายหรือเป็นคนแปลกหน้าหรือเปลือยกายหรือเจ็บไข้หรือจำคุกและไม่ได้ช่วยเหลือพระองค์ไม่ได้ช่วยดูแลพระองค์กันแล้วท่านจะกล่าวตอบพวกเขาว่าเราขอบอกความจริงกับเจ้าว่าเท่าที่พวกเจ้าไม่ได้กระทำต่อผู้ที่ต่ำต้อยคนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้เจ้าก็ไม่ได้กระทำต่อเราเขาเหล่านี้จะต้องรับโทษอันเป็นนิรันดร์แต่สำหรับพวกที่มีความชอบธรรมจะเข้าสู่ชีวิตอันเป็นนิรันดร์จบการอ่านประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์พระเจ้าอวยพรครับ